เอาละครับครับมาในช่วงนี้เราจะไปดูเรื่องราวข่าวสารทางการบ้านการเมืองกันสักหน่อยนะครับ ส่วนใน Facebook Page ของ Zaab News ขอบคุณคุณหนุ่ยนะครับหนุ่ยลลิตา คุณสสิชา นะคุณ หนูหน่อยคุณอังสนานะครับขอบพระคุณมากๆที่ เข้ามาให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะทุกเช้ามีคุณเป็นกำลังใจให้กับผมอย่างนี้นี่สุดยอดครับลุยกันไปต่ออย่าลืมช่วยกันแชร์ต่อไปด้วยนะ นะครับนะครับ ก็ ช่วงนี้ฝุ่นยังคงตลบและทุกคนยังคงจับจ้องไปที่เรื่องราวของการจัดตั้งรัฐบาลการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งมีกำหนดการออกมาแล้วคร่าวๆค่อนข้างจะแน่นอนว่าจะเป็นวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้นะครับจะมีการประชุมร่วมของสองสภาด้วยกัน ก็มีการพูดคุยเยอะแยะไปหมดเลยแต่ละวันตอนนี้มันก็จับจ้องไปที่ตรงนี้แหละเป้าหมายว่าผ่านไม่ผ่านเสียงจะได้ไหมถึงสามร้อยเจ็ดสิบหก ที่ต้องได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเพราะว่ามันเกินกึ่งหนึ่งจากเจ็ดร้อยห้าสิบ นะสองสภาครับสภาผู้แทนราษฎรห้าร้อย วุฒิสมาชิกหรือวุฒิสภาเนี่ยอีกสองร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบจะต้องได้สามร้อยเจ็ดสิบหก นะจึงถือว่าจะได้เป็น โหวตได้เป็น นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแล้วทุกคนก็จับจ้องขณะนี้ใจทุกคนมันไปถึงตรงนั้นหมดแล้วไง นั้นผู้สื่อข่าวเองก็เช่นเดียวกันครับทุกวันนี้เราก็จะเห็นว่า ฝุ่นตลบไปหมดเลยการสัมภาษณ์การพูดคุยการวิเคราะห์เหมือนที่เราคุยกันมาหลายๆวันและทุกวันก็ยังย้ำๆซ้ำๆในประเด็นต่างๆเหล่านี้ในแง่มุมต่างๆบางทีฟังไปก็ จิตมันตกเหมือนกันนะนะฟากที่บอกว่าไม่ได้แน่ก็คือไม่ได้หรือว่าสวจริงๆก็มีอยู่ไม่กี่ท่านนะถ้านับเรียงตัวกันจริงๆในขณะนี้จากสองร้อยห้าสิบเนี่ยเราพอจะนับเรียงตัวได้เลยนะว่า ท่านใดที่ออกมาให้สัมภาษณ์บ้างเนี่ยมีไม่กี่ท่านอะ แต่ดูไปก็จิตตกไปฮะจิตตกไป <laughs> กังวลไปแล้วหลายคนผมก็เข้าไปดูใน Twitter นะมีคอมเมนต์มีความเห็นทำไมมันยากเย็นอย่างนี้ทำไมจริงๆอ่ะผมมานั่งคิดเอานะคุณรักว่า เฮ้ยมันไม่ยากหรอก มันไม่ยากแบบนี้แต่ที่มันยากอ่ะเพราะไอ้สิ่งที่มันมันมันสันนิษฐานมันวิเคราะห์มันมันสับสนไปเพราะไอ้เรื่องพวกเนี้ย ทั้งนั้นเลยฮะ แต่บอกจะไม่ให้คุณติดตามข่าวไอ้พวกผมก็จะตกงานไงก็จะไม่มีข่าวมาเล่าอีกอ่ะใช่ป่ะงั้นเอาแต่พอเหมาะพอดีช่วงเนี้ยเบาๆฟังหูไว้หูแล้วค่อยๆวิเคราะห์แยกแยะดูกันไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งไปจิตตกหรืออย่าเพิ่งไปกังวลอะไรก่อนหน้าเอาเข้าจริงอ่ะ ฟากที่เขาร่วมรัฐบาลแปดพรรคอ่ะ ที่ออกมาพูดอ่ะส่วนใหญ่ก็ยังย้ำว่ามั่นใจ มั่นใจยังได้แน่ๆนะครับยังได้ไม่ห่วงแต่สิ่งที่เราจะได้ยินมันก็เหมือนเตะตัดขาสกัดดาวรุ่งอะไรต่างๆก็ว่าไปนักวิชาการทางฝ่ายอย่างอาจารย์สุขุมนวลสกุลบอกชัวร์ยังไงก็ได้แต่ถ้าไปถามนักวิชาการอีกฝั่งยังไงก็ไม่ได้ มันก็กังวลใจนะหรือแม้ถ้ามีนักวิชาการบางคนก็โยนออกมาอย่างเมื่อวานนี้ที่ผมเล่าให้ฟังฮะมีชื่อของคุณ พีรพันธ์เนี่ยเข้ามาด้วยในสนามเนี่ยนะฮะแต่แต่ในที่สุดท่านก็ออกมาปฏิเสธนะว่าไม่หรอก ใครจะไปจัด แข่งกับ รัฐบาลเสียงข้างน้อยมันเป็นไปไม่ได้ ซึ่งก็อันนี้ยังไม่รู้จริงๆตอนนี้ลับลวงพรางมันมีเกิดขึ้นแล้วนี่มันเป็นมันเป็นหมากคูทางการเมืองมันเป็นเรื่องปกติครับซึ่งอย่างที่บอกครับว่าเรากำลังจะเปลี่ยนผ่าน ยุคออกกันกันไปเนี่ยก็ว่ากันไปนะแน่นอนนะความหลากหลายของสังคมเนี่ยมันมีผู้คนที่หลากหลายมีความคิดที่หลากหลายมีแนวคิดที่มากมายแต่อะไรก็แล้วแต่เมื่อมันมันใช้ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเมื่อเสียงข้างมากว่ายังไงมันก็ต้องก็ต้องไปตามนั้นนะแล้วหลังจากนั้นสี่ปีก็ว่ากันใหม่อันนี้เป็นหลักการ ผมเองก็พยายามจะเล่าแบบสรุปเป็นก้อนกลมๆให้ได้ฟังกันเพราะว่า เวลามันก็ไม่ได้มีเยอะที่จะเจาะลึกลงไปหรือจะคุยบางเรื่องนะแต่ตอนนี้มันก็แบบอย่างที่บอกว่าฝุ่นมันตลบมันก็จะไปสัมภาษณ์คนนั้นคนนี้คนนี้ก็จะพูดอย่างนี้คนนั้นจะพูดอย่างนั้นหรือแม้กระทั่งขณะนี้ นักร้องเองเนี่ยคุณศรีสุวรรณเองก็ยังไม่ได้หยุดนะครับยังทำงานทำหน้าที่ต่อซึ่งก็เป็นหน้าที่ท่านอ่ะเอาเป็นว่าท่านมีในเมื่อท่านได้ถูกสถาปนาว่าท่านเป็นนักร้องแล้วเนี่ยท่านก็ต้องทำหน้าที่นักร้องอันนี้ก็เข้าใจได้แต่บางทีหลายคนบอกรำคาญ <laughs> อะไรก็ไม่รู้อ่ะก็ไม่เป็นไรก็นี่ไงในในภาพยนตร์เรื่องนึงมันก็ต้องมีโน่นนั่นนี่ใช่ไหม ว่ากันไปแหละท่านมีหน้าที่นี้ก็หน้าที่นี้อ่าทำหน้าที่นี้ตอนนี้มันก็มามาอีกแล้วว่าวันก่อนเนี่ยถ้าคุณจำได้ใช่ไหม มันมีภาพหลุดภาพนิดๆเลยผมเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย มันมีภาพเล็กๆที่คุณสิริกัญญาตอนถวายสัตย์ปฏิญาณเนี่ย ก็เหมือนว่า ผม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 ดูจากอากัปกิริยาเสียงจริงๆก็ไม่ได้ยินนะเสียงที่เด่นมากในคลิปอะเสียงคุณอดิศรเพียงเกต เด่นมากๆเลยน่ารักมากเลยถวายสัตย์แบบฉะฉานชัดเจนแต่นี่คุณสิริกัญญาเนี่ยดูเหมือนว่า ท่านเองอาจจะพูดไม่ทันหรือพูดผิดอะไรสักอย่างเนี่ยก็เลยแบบขำตัวเองอ่ะซึ่งอาการอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้บางทีเราเข้าสู่พิธีอะไรต่างเนี่ยนะ สวดมนต์อะไรก็แล้วแต่บางทีมันผิดท่อนเราก็ขำด้วยเฮ้ยกูผิดเว้ยอะไรแบบเนี้ยเขาก็หันไปเหมือนจะบอกคุณคุณพิธาก็ไม่ได้สนใจด้วยหรอกนะคุณพิธาก็ทำหน้าที่ถวายสัตย์ของของเขาไปนั่นแหละเพราะว่าอย่างนั้นน่ะในในคลิปข่าวที่เห็นอย่างนั้นน่ะมันก็เป็นแบบนั้นนะฮะ ทีนี้ คุณศรีสุวรรณบอกไม่ได้อย่างนี้มันไม่ได้เนี่ยมันผิดจรรยา ในระหว่างปฏิญาณตนนะคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง เออมันก็ว่ากันไปก็จะฟ้องอะแต่แต่ถ้าคุณธีรักษ์จำได้มันมีข่าวเล็กๆอยู่ซึ่งซึ่งว่าที่ประธานรัฐสภาประธานสภาอาจารย์วันนอร์เนี่ยท่านก็ได้บอกอยู่แล้วนะว่า วันที่สิบสองเนี่ยก่อนจะมีโหวตเลือกในวันที่สิบสามเนี่ยอาจจะเปิดโอกาสให้มีการถวายสัตย์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ตกตกหล่นหล่นมาสสบางท่านผมว่าคุณสิริกัญญาก็เข้าไปสู่พิธีนี้ให้เรียบร้อยในวันที่สิบสองมันก็ไม่มีอะไรครับผมคิดว่าอย่างนี้นะ นะนั้นคุณศรีสุวรรณก็บอกว่าจะร้องปปชสอบจริยธรรมคุณสิริกัญญายิ้มกับคุณทิม <laughs> ยิ้มกับพิธาคือนั่นนะฮะแล้วเข้าไปดูคลิปก็จะเห็นว่าแบบ เหมือนเธอพูดไม่ทันหรือพูดผิด เธอก็ขำตัวเองอ่ะก็หันไปแค่นั้นแหละขำตัวเองแล้วก็บังเอิญหน้าเธอก็เบือนไปทางคุณคุณคุณพิธาซึ่งคุณพิธาก็ไม่ได้ตอบอะไรด้วยคุณพิธาก็มีสมาธิอยู่ตรงหน้านะอันนั้นก็อันนั้นก็แหละในขณะปฏิญาณตนคุณศรีสุวรรณจรรยาจ่อร้องปปชตรวจสอบจริยธรรมสิริกัญญาปฏิญาณตนก่อนปฏิบัติหน้าที่ในสภาหรือไม่ หลังปรากฏภาพยิ้มกับพิธาระหว่างที่ประธานสภานำกล่าวปฏิญาณตนครั้งแรกเท็จจริงอย่างไรต้องพิสูจน์ นะฮะก็ก็ว่ากันไปนะผมว่าก็ก็มีสิทธิ์ที่จะตั้งข้อสังเกตได้แหละผมว่านะก็ก็ก็ว่าไปในฐานะนักร้องนะก็ก็ทำไปในในเรื่องนี้นะแต่เห็นว่า วันก่อนเนี่ยมันมีข่าวนี้อาจารย์วันนอร์ท่านก็บอกแล้ววันที่สิบสองเนี่ยเขาจะเปิดโอกาสให้สสที่หลายคนอาจจะยังไม่ได้ปฏิญาณตนหรือว่ายังไม่เรียบร้อยเนี่ยมาทำการปฏิญาณตนอีกครั้งหนึ่งนะแล้ววันนี้เก้าโมงเช้าเมื่อสักครู่นี้ทางสถานีก็เสนอข่าวไปแล้วนะว่าตอนเก้าโมงเช้าวันนี้ก็จะมีพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งประธานสภานะครับเห็นว่าสภาก็เตรียมพร้อมตั้งโต๊ะหมู่เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับวันนี้เก้าโมงเช้าก็จะสำเร็จพิธีก็ถือว่า ทั้งสองทั้งสามท่านนะครับหนึ่งประธานสภาและสองรองประธานก็จะเป็น ประธานและรองประธานอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อมีพิธีโปรดเกล้านะครับ นะครับนั่นก็ว่ากันไปนะวันนี้เราก็ลุ้นต่อนะว่าจะจะยังไงบางทีก็อย่างที่บอกนะว่าก็ต้องทำใจ ร่มๆใจเย็นๆดูกันไปฟังกันไปก็แล้วกันนะเมื่อวานนี้ก็มีข่าวสวหลายท่านออกมานะครับทั้งฝากที่บอกว่าไม่มีแล้วหรอกเดี๋ยวก็ตอนเนี้ย เท่าที่ถามกันดูเนี่ยมีสวที่จะโหวตให้คุณพิธาเนี่ยไม่ถึงสิบคนหรอก นะไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกแน่ๆต่างๆเหล่านี้หรือบางท่านก็บอกว่าก็ยังยึดในหลักการเดิมนะที่เคยเคยเคยโพสต์ก็ดีหรือเคยให้สัมภาษณ์แล้วก็ดีว่ายังไงเนี่ยก็ยึดเอาเสียงข้างมากเป็นหลักนะนั้นก็ว่าไปในฝ่ายกองเชียร์ผมก็เห็นอยู่กองเชียร์บอกเอาละถ้าไม่เห็นหัวประชาชนก็ว่ากันไป <laughs> นะอยากจะลองก็ลองดูอ่านี่ก็ว่ากันไปไม่รู้เป็นลักษณะออกการข่มขู่หรือเปล่า อันนี้ก็ก็ลองดูนั้นก็ก็จะมีมีเสียงแบบนี้บางคนก็เฮ้เป็นไงล่ะไม่ได้แน่ๆแล้ว อันนั้นก็ลุ้นรอดูกันไปแต่ในฟากที่เขาจัดตั้งรัฐบาลแปดพรรคการเมืองยังนิ่งอยู่ แต่ทีนี้โดยหลักการทั่วไปอ่ะเมื่อวานนี้อันหนึ่งที่มันมีเกิดขึ้นก็คือเรื่องของว่าเฮ้ยตอนนี้เหมือนเหมือนเหมือนทางประธานสภาและรองอีกสองท่านโดยเฉพาะคุณคุณพิเชษฐ์เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะว่ามันมีการเตรียมการวันครั้งที่หนึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นวันที่สามกรกฎาคมแล้วก็มีผู้สื่อข่าวถามอ่ะท่านก็บอกว่าดูเหมือนว่ามันน่าจะเหมาะสมว่าครั้งที่สองเนี่ยเตรียมไว้แล้วว่าวันที่สิบเก้ากรกฎาคมก็จะเป็นครั้งที่สองถ้าหมายถึงว่าครั้งแรกไม่ผ่านนะอ่าไม่ไม่ไม่พอเสียงไม่พอเนี่ยก็ครั้งที่สองก็เตรียมไว้ว่าน่าจะเป็นวันที่สิบเก้าและครั้งที่สามก็จะวันที่ยี่สิบเลย เออแต่มันติดกันเลยนะคุณรัก นี่ทำไมมัน แต่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการให้สัมภาษณ์แล้วที่สุดเนี่ยมันมีขีดเส้นใต้อีกเหมือนกันว่าทั้งหมดมันก็ต้องรอฟังพรรคที่เขาจัดตั้งแปดพรรคเนี่ยเขาจะเอายังไงกันเขาจะเอาอย่างนี้ไหมหรือไม่เอาหรือว่ามันก็ดูความพร้อมของทางสวด้วย ในขณะที่สวหลายท่านก็บอกว่าแหมมันก็น่าจะห่างสักสิบสี่วันนะเจ็ดวันมันก็ไม่พอ หลายคนก็บอกอีกอะวิเคราะห์ไปอีกอะว่าสวก็เล่นเกมดึงเชงให้มันยืดออกไป <laughs> อันนี้มันก็มันก็วิเคราะห์ได้นะคุณรัก มันก็พูดได้มันก็คิดได้แล้วมันก็ดูความเหมาะสมในการทำงานคนเจ็ดร้อยกว่าคนน่ะในการบริหารจัดการก็ต้องก็ต้องดูกันไปนะ ทีนี้มันก็เลยแบบว่าเฮ้ยหลายคนก็วิตกจริตอีกว่าอ้าวสงสัยแม่งแบบ นะ ครั้งแรกไม่ผ่านยังไงแล้วเสียงไม่ถึงแน่เลยเว้ย อันนี้ไม่รู้หรอกคุณรักอย่าเพิ่งกังวลใจไปก่อนอย่าเพิ่งกังวลใจไปก่อนเพราะอะไรเพราะว่าการทำงานเนี่ยมันต้องมีการเตรียมพร้อม ในทุกด้าน รับทุกรูปแบบไว้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวถึงเวลามันทำงานไม่ทันก็โดนด่าอีกนะ เลขาสภาจะโดนด่าว่าเตรียมการไม่ทันมันก็ต้องมีการเตรียมการกันว่าถ้าอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ต้องเป็นยังไงต่างๆเหล่านี้เขาก็อาจมีเตรียมการบางทีวันที่สิบเก้าอาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้แต่เขาเตรียมไว้ ทำเกินดีกว่าทำขาดนะนะหลายอย่างเนี่ยบางทีทำเกินดีกว่าทำขาดแต่บางทีคำพูดแบบอย่าไปพูดเกินนะพูดเกินดีกว่าพูดขาดไม่ได้บางทีมัน <laughs> มันให้สับสนมันทำให้กังวลไงมันไปได้หลายเรื่องมากเพราะฉะนั้น ตอนนี้อย่างอย่างถ้าถามคุณเศรษฐา ว่าที่แคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยเนี่ยท่านก็ย้ำครับว่าเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยตัวติดกัน นะยังไงก็ดันคุณพิธาแน่นอนนะยังไงก็ดันคุณพิธาแน่นอน ส่วนว่าพอพอโหวตไปแล้วครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามถ้ามันมีจริงแล้วมันยังไม่ได้มันก็ต้องกลับมานั่งคุยกันแหละเพราะว่าอย่างอย่างท่านท่านอาจารย์วันนอร์ก็บอกนะประเทศชาติมันก็รอไม่ได้มันจะเอายังไงต่อแต่อันนี้ทั้งหมดอ่ะทั้งหมดแน่นอนนะคุณรักมันเป็นหน้าที่ของทางก้าวไกลเขาไง ก้าวไกลจะต้องทำหน้าที่นี้ในเมื่อคุณมีเสียงข้างมากคุณก็ต้องเป็นพี่เต้ยในการนำขบวนจะไปหวังอะไรตรงไหนไม่ได้นำขบวนอะไรนำขบวนเจรจาทุกฝ่ายอะ ไม่ว่าจะเจรจากับใครยังไงก็แล้วแต่เพื่อให้เสียงมันถึงมาให้ได้อะก็ต้องไปอย่างนั้นอะนะเขาต้องทำหน้าที่นั้นแต่ตอนนี้ดูเหมือนทางทางก้าวไกลเงียบกริบ เงียบกริบจะมีคุณ สิริกัญญาออกมาบอกบ้างว่ามั่นใจยังไงก็ได้ แต่เราไม่ค่อยฟังไงเหมือนก่อนหน้านี้คุณพิธาก็เคยบอกแล้วได้ครับ ได้ครับมั่นใจ นะแต่บางทีพวกนี้ก็รอดูกันต่อก็แล้วกันนะแต่เราใจร้อนไงทุกวันนี้ที่มันดูยากมันดูยุ่งมันดูสับสนเพราะเราไปฟังข้อวิเคราะห์เยอะไปหมดเลย <laughs> มันก็เลยยุ่งแต่ก็ต้องมีบ้างนะต้องมีบ้างวงวงเขาเรียกอะไรนะพวกริงไซต์ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องแบบ แฟนใครแฟนมันอ่ะลุ้นกันไปเชียร์ไปจนกระทั่งวันที่สิบสามอ่ะเดี๋ยวเราก็รู้ครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าเป็นยังไงบ้างแต่ยังไงทุกวันนี้ก็ลุ้นติดตามข่าวกันต่อก็แล้วกันนะเดี๋ยวพี่หมูก็จะมาวิเคราะห์ให้คุณฟังอีกอะแล้วก็คงจะมีสัมภาษณ์เด็ดๆไม้เด็ดทั้งคมทั้ง แน่นอนชัดเจนเจนจัดกับพี่หมูนะก็ว่ากันไปนะผมก็สรุปย่อๆว่าตลอดเมื่อวานเนี่ยมันก็มีอย่างเงี้ยมีสัมภาษณ์โน่นนั่นนี่ใช่ไม่ใช่ยังไงต่างๆก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานานะบางกลุ่มก็บอกว่าได้แน่บางกลุ่มก็บอกว่าไม่ได้บางกลุ่มผมว่าตอนนี้มันเป็นอยู่ในช่วงรอกำลังกันไปแต่จริงๆอ่ะก็คือทีมทำงานนะเขาทำงานอยู่เขาไม่ได้นิ่งหรอกเขาไม่ได้รอจนถึงวันที่สิบสามหรอกงานระดับประเทศอย่างเงี้ยเขาคุยกันแล้วครับนะเขาค่อยคุยส่วนคุยแล้วจะลงตัวไม่ลงตัวเดี๋ยวรอดูรอดูแต่ยังไงเราก็ลุ้นกันต่อในฐานะกองเชียร์จะเชียร์ใครฟากไหนยังไงก็ว่ากันไปนะครับอันนี้แหละความสวยงามในระบอบประชาธิปไตยแหละครับเอาล่ะคุณที่รักครับเราจะพักสักครู่หนึ่งนะ